ก่อน
แกมาได้ไงวะ
ฉันมาทำอะไรเหรอ ก็เพราะว่าเรื่องที่แกโทรมาไง
นี่แกจะคบซ้อนเหรอ เลว
เอ้ยแล้วแล้วแล้วแกจะขึ้นทำไมอ่ะ
เอ่อ inner inner
ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนไปหาหลักฐานมาเปิดโปงนางเพลิงเพลงด้วยตัวของฉันเองเลย มีผู้หญิงอยู่ประเภทหนึ่งอะนะ ที่ฉันไม่ชอบ นั่นก็คือผู้หญิงประเภทที่คิดอย่างแต่ว่าทำอีกอย่าง ซึ่งฉันรู้อะนะ ว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทนั้น ถ้าในละครจะต้องมีเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกเนี่ยเอาไว้คอยจัดการตัวร้ายพี่เป็นตัวนั้นค่ะ แล้วรู้สึกว่าตอนจบ ตัวร้ายตายด้วยนะ ขอโทษทีพี่เผลอ spoil อีกแล้วอ่ะ ฉันแค่อยากจะบอกกับพวกแกว่า ความรักของพวกแกสองคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเว้ย ถ้าพวกแกสองคนมีความสุข ฉันว่านะ แกไม่ต้องไปแคร์คนรอบข้างหรอก ใช้ชีวิตของพวกแกแบบเนี้ย แบบที่พวกแกมีความสุขเนี้ยต่อไปเถอะ ผู้หญิงบางคนก็แค่แรดเว้ย แกกับไอ้น็อกเคยบอกฉันไม่ใช่หรอว่าถ้ามีใครทำให้ฉันเสียใจเนี่ยแกจะไม่มีวันให้อภัยมัน ถ้างั้นแกรู้เอาไว้เลยนะ ไม่ว่าจะมีใครหน้าไหนทำให้แกเสียใจเนี่ยฉันก็จะไม่มีวันให้อภัยมันเหมือนกัน
เล่าเรื่องของแกมาให้หมด
ก็ ไม่มีอะไรอ่ะ
แกมีพิรุธใส่ฉันน่ะ
ทุกคนห้ามมีความลับกับฉัน ฉันรู้เรื่องแกกับไอ้น็อกแล้วนะฉันรู้เรื่องแกกับกรแล้วนะ
เปล่าด้วย
นิด ตกลงพวกแกสองคนมีอะไรกันเหรอสงสัยวันนี้คงต้องมีคนเลี้ยงข้าวซะละมั้ง
ยิหวา อยากกินอะไรได้หมดยิหวา ไปมานะ
ไปไปไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแตะแรงสิคะน็อกเดี๋ยวปากลั่นนะ กินอะไรดีนะ
ชอบบ้าอะไรอ่ะ
อย่ามาสตอ นี่ฉันมีตามีเรดาร์แล้วก็สัมผัสได้นะแก แกโอเคปะเนี่ย
โอเคดิ
มาแก ฉันว่านะพวกเราเนี่ยมาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อมหาวิทยาลัยของเรากันดีกว่า นี่ไง อืม เป็นห่วงกันจังเลยนะแกเนี่ย เป็นแฟนกันปะเนี่ยมือ
ได้เดินมาถึงนาทีสุดท้าย กับคำถามที่สำคัญ
แกด้วย
เส้นทางเดินจากนี้แยกเป็นสองทาง ที่วันนี้ต้องตัด
ฉันดีใจนะที่พวกแกสองคนเนี่ยกลับมาดีกันได้
ยืนข้างกัน
เออ
กับฉัน
เอาเป็นว่าฉันเนี่ยรักพวกแกสองคนนะ ภารกิจคิวปิดของฉันก็ complete สักที ภารกิจต่อไปของฉันเนี่ยก็คือการผลักไฮยาลูรอนเข้าสู่เซลล์ผิวหน้าในช่วงที่กรดฮอร์โมนของฉันกำลังทำงานค่ะ โอ้ยดีๆก็ง่วงนอนอ่ะไปนอนก่อนนะ
ไปไปเลยไปขึ้นไปนอนไป
ไปไปแล้วนะ
เออเออ
ไปดีๆ ไปดีๆนะ
อ๋อแต่ว่าพวกแกสองคนเนี่ยอย่าสวีทกันมากนะเดี๋ยวมดมันจะขึ้นไปกัดฉันข้างบน